ที่นี่คือด่านเก็บเงิน
คาราวานรถยนต์ของเรานะครับ ก็มาเจอด่านของลาว
ของลาว
โดยไม่คาดคิดว่าเส้นทางสายนี้จะมีด่านตรวจ อะไรแบบนี้นะครับ เราต้องหยุดรถ เพื่อทำการเจรจานะครับ จะมีปัญหาให้แผนการเดินทางของพวกเรา ไปต่อไม่ได้หรือไม่ ด่านเล็กๆนะครับ มีเพียงไม้กั้น ขวางถนนไม่ให้รถผ่านไป เรามองหาตำรวจหรือทหารไม่ปรากฏ มีเพียงกระท่อมทำการของชาวบ้านนะครับ พร้อมชาวบ้านอีก 3-4 คน
เราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ
ไม่มีการตรวจสอบเอกสาร เพียงแค่จ่ายเงิน ค่าผ่านทางทุกอย่างก็ผ่านได้ ไปกันแบบงงๆครับ
วิถีชีวิตของคนที่นี่
ด่านแบบบ้านๆนะครับ ก็มีรั้วผักแบบบ้านๆอย่างที่เห็น ผมไม่รู้หรอกว่าด่านตรงนี้อยู่ในเมืองอะไรนะครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ถ้าผ่านเส้นทางนี้
เราผู้ต้องหาออกจากรถแล้ว
อย่างไรก็เจอด่านตรงนี้ครับ คิดแต่ว่า เราพักเข้าห้องน้ำก็แล้วกันนะครับ
ถ่ายผ่านกระจกเดี๋ยวน่าจะ
ด่านชาวบ้านนะครับ จริงๆ เพราะคนดูแลก็คือชาวบ้าน เป็นหมู่บ้านที่คอยเก็บเงินค่าผ่านทาง ประมาณทางด่วนหรือเก็บเงินค่าผ่านชุมชนก็ไม่ต่างกันครับ ที่นี่มีร้านค้ามากมาย ตั้งแต่ขับรถผ่านมานะครับ ที่นี่เป็นชุมชนใหญ่และอยู่หนาแน่น เห็นชาวบ้านนะครับ ที่ตั้งบ้านเรือนชิดติดถนน
โอ้รถใหญ่เนาะ
บรรยากาศอบอุ่นดีแท้นะครับ
โอ้รถใหญ่เนาะ
ขับรถไม่เปลี่ยวเลยครับ ถ้ารถเสียก็จอดซ่อมแน่นอนกับชาวบ้านคงได้ ได้ยินเสียงเด็กตะโกนว่า
แม่
รถคันใหญ่นอ ถ้าหากเราไม่ได้เดินทางนะครับ ก็คงจะเดาไม่ออกว่าเส้นทางแบบนี้จะพาเราไปไกลถึงเวียดนามได้เลยหรือ จะเห็นเด็กๆนะครับ เดินกันริมถนนจนอดทักทายไม่ได้นะครับ
ไปสายการไปสายการ
ผมเลยทักทายด้วยภาษาชาวลาว แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมานะครับ เจ้าพ่อถนนวิ่งผ่านมาเราต้องหลบไม่งั้นโดนเบียดแน่ๆ คาราวานของพวกเรานะครับ ต้องขับรถ เลื้อยไปเลื้อยมาวิ่งสลับฟันปลานะครับ เพราะบนถนนซ้ายหลุมขวาหลุม ปานโดนระเบิดทิ้งบอมลงมาบนถนน และหลบเจ้ารถบัสยักษ์ ที่วิ่งเต็มถนนนะครับ เหลือพื้นที่ให้เราแค่เล็กน้อย ตรงนี้ผมโดนเบียดแล้วครับ
เลิศ
ถนนที่เริ่มจะเป็นโคลนในหน้าฝนทำให้การขับรถช้าลงไปอีก เป็นไปตามที่พี่อ้อมว่าเอาไว้นะครับ ขับรถอย่างมาก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
น่าจะ
ชุมชนที่เห็นนะครับเป็นสังคมชนบท
ออกกันไปแต่เช้าเราสามารถขับเข้า
แม้จะมีถนนที่ผ่านหมู่บ้านนะครับ
บ้านชายแดน
ซึ่งมันก็น่าจะนำความเจริญมาสู่ที่นี่ แต่ที่นี่วันนี้ตรงนี้กลับเงียบเหงานะครับ คงความเป็นปกติ หาได้เป็นเช่นถนนหลายๆสายในเมืองไทยนะครับ ที่เมื่อมีถนนตัดผ่าน
บ้านใหญ่
ที่เหล่านั้นจะกลายเป็นเส้นทางทำมาค้าขายแห่งใหม่ ตึกต่างๆจะตามมา แต่ในลาวไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ถนนก็คือที่ว่างแบบยาวๆนะครับที่ทำการเกษตรไม่ได้เท่านั้น
ไม้
บ้านไม้เก่าๆยังอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เรามาจอดพักระหว่างทาง จากที่ตะลุยกันมาลาว
เพิงข้างทางสำหรับขายของนะครับ ดักรอพวกเราอยู่ตรงนี้ จอดสิครับ รออะไรล่ะ เป็นธรรมเนียมของชาวไทยที่ชอบช้อปปิ้ง เป็นการพักรถไปในตัวนะครับ และได้ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลาย ไปดูสินค้าข้างทางกันครับ
รถเราเริ่มโทรมแล้วครับ
ที่นี่มีบ้านเรือนของชาวลาวไม่กี่หลังคานะครับ ตั้งอยู่บนภูเขาที่เราต้องขับรถข้ามไป พร้อมคอกวัวนะครับ ที่เลี้ยงเอาไว้ มีวัวอยู่หลายสิบตัว
ที่เลี้ยงวัวของชาวบ้าน
เป็นวัวภูเขาไปซะแล้ว
เลี้ยงบนภูเขาอย่างนี้เลยนะครับ
เป็นการเดินทางที่ไม่ได้กำหนดเวลาตายตัวเสียทีเดียวนะครับ ไม่ได้เคร่งครัดว่าจะต้องทำเวลาเท่านั้นเท่านี้ พวกเราไปกันแบบเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ตรงนี้เป็นทางผ่านนะครับ ที่ดูแคบไปในทันที เมื่อคาราวานของพวกเรานะครับ มาจอดกันหลายคัน บวกกับมีรถของพี่น้องชาวลาวที่จอดซื้อสินค้า ทำให้บรรยากาศตรงนี้คึกคักขึ้นมาทันที มาดูสาวลาวน่ารักนะครับ ขายของกันพวกเธอยังดูสดใสน่ารักจริงๆนะครับ สาวลาวบนดอย ขายของไปนะครับ ก็ใช้เวลาว่างปักผ้าไปพร้อมๆกัน
หมูหมู
หมูกับหมู
หลายๆคนนะครับเดินทางออกนอกประเทศมักไปชมความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง แต่ในลาวนะครับตรงข้ามสิ่งเหล่านั้นถ้ามาที่นี่ มาสัมผัสป่าไม้ต้นไม้ภูเขา จึงต้องเรียกว่าความสะดวกสบายก็ตามอัตภาพนะครับ
ถ่ายแล้ว
เสน่ห์ของการเดินทางคือการได้เห็นได้สัมผัสความเป็นตัวตนของแต่ละถิ่นนะครับที่เราเดินทางผ่าน ไม่ได้เดินทางเพื่อเพียงตามหาความงดงามที่ปรุงแต่งจากฝีมือมนุษย์ แต่เราเดินทางเพื่อการไปยังที่ที่เรากำหนดเท่านั้น เป้าหมายจะสวยงามหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากนักขอเพียงเราไปให้ถึงที่แห่งนั้นก็เป็นความสุขแล้วครับการเดินทางมีทั้งเหนื่อยล้า ผิดหวัง และเชื่อว่าหลายๆคนกลับไม่ละทิ้งความฝันที่อยากจะเดินทาง เพราะข้างทางนั้นคือเรื่องราวมากมายมีรอยยิ้มมีน้ำใจที่มาพร้อมกับความเหนื่อยล้า หยุดพักความเหนื่อยล้าก็หายไปแล้วก็เดินทางกันต่อ
หมู่บ้านใหญ่เหมือนกัน
เดินทางกันแบบถึกๆกันต่อนะครับ ดูเหมือนว่าจะไปง่ายมาง่าย เพราะถนนเส้นเดียวแต่สำคัญคือถนนไม่ราบเรียบเป็นป่าเขา ซ้ำต้องเจอกับรถใหญ่ๆนะครับ จอดซ่อมข้างทางบ่อยๆ
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย
บนถนนที่มีวัวมีหมูมีไก่ที่เลี้ยงไว้ตามถนนนะครับ และเด็กๆวิ่งเล่น บางแห่งบนถนนคุณจะเห็นฝูงแกะนอนสบายใจบนถนน จนเราอาจหลบไม่ทันบางทีก็มีสุนัขนอนอาบแดดสบายใจ มีผิวถนนเป็นฝุ่นแดง หลุมบ่อ และลูกรัง ทางโคลน ระยะทางไม่มาก แต่เวลามากที่สุด เมืองขวานี้อยู่ในแขวงพงสาลีนะครับ เป็นเมืองผ่านของคนที่จะไปเวียดนาม ไปเดียนเบียนฟูหรือว่าซาปานะครับ
อยู่ข้างล่าง
เมืองขวาเป็นเมืองที่ แว่วๆมาว่ากำลังจะกลายเป็นวังเวียงแห่งที่สองของลาวนะครับ ถึงปากมองนะครับ อีกประมาณ 26 กิโลเมตร ก็จะถึงหนองเขียว เป็นอีกเมืองนะครับที่น่าสนใจ เพราะจุดนี้ เป็นเส้นทางสำหรับตัดสินใจว่า ใครจะไปหลวงพระบางเลี้ยวตรงนี้นะครับ ไปหลวงพระบาง ส่วนพวกเราจะแยกไปหนองเขียว ออกซำเหนือไปเวียดนาม ที่นี่จึงเป็นเมืองสำคัญสำหรับการเลือกว่าจะไปทางไหนดี ระยะทางจากปากมองนะครับ หากขับรถเลี้ยวขวา จะไปหลวงพระบาง คนจึงมักเรียกชื่อว่าเมืองขวานะครับ เพราะเลี้ยวขวาไปหลวงพระบาง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะออกไปหนองเขียวและออกไปซำเหนือ ผ่านด่านนาแมวของเวียดนามนะครับ ที่นี่เป็นจุดพักรถพักรับประทานอาหารได้ มีที่พักสำหรับนักเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยจากการนั่งรถมาจากอุดมชัยหรือว่าจากที่อื่นๆได้นะครับ ก็พักตามอัตภาพเมืองผ่านทั่วๆไปนะครับ
กดถ่ายไง ถ่ายตอนนี้ถ่ายวีดีโอเลยเหรอ
ถ่ายได้ มันจะแยกไปอยู่ในกระเป๋ารูป
อ๋อเหรอ
หนองเขียวมีเสน่ห์ไม่ใช่น้อยนะครับ แม้เพียงเสี้ยวเล็กๆที่เราจอดรถพักกัน ขับรถผ่านสะพานข้ามสายน้ำอู เมืองที่นักท่องเที่ยวนะครับ สายสวยหล่อคงจะสงสัยว่า เมืองอะไรชื่อไม่น่าเที่ยวเอาเสียเลย หลายๆคนนะครับไม่เคยคิดจะมาแต่ถ้าเป็นสายลุยสายไม่คาดหวังอะไรนะครับ สายอนุรักษ์จะบอกว่าฉันไปมาแล้วแบบชิลๆแบบบ้านๆให้คนที่อยู่ในแนวชีวิตเดียวกันอิจฉาตาโลกันมาบ้างแล้วนะครับ เสน่ห์ของที่นี่นะครับ คือสะพานใหญ่ข้ามแม่น้ำอูที่เรากำลังขับรถผ่านนี่แหละครับ ต้องจอดรถถ่ายภาพกันหน่อยมาถึงแล้วนะครับ เพราะเราเองก็เป็นนักท่องเที่ยวสายเรื่อยๆเปื่อยนี่แหละครับ ไม่ได้อยู่ในสายสวยหล่อกับเขา เราสายบ้านๆ ริมน้ำอูนะครับ มีจุดน่าสนใจ มีที่พัก ที่เขาบอกว่านักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คเยอะมากนะครับ เราจะเห็นฝรั่งเดินกันให้เต็มระแวกนี้นะครับ ซึ่งเห็นแล้วก็แปลกใจเหมือนกัน จากสายน้ำอูนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือไปหลวงพระบางได้นะครับ ซึ่งระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตรนะครับ ล่องเรืออยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง แม่น้ำอูในหนองเขียวนะครับ เป็นสายน้ำไหลผ่านเมืองยอดอูใต้นะครับ ในแขวงพงสาลี แม่น้ำอูไหลลงมาจากต้นน้ำตรงรอยต่อระหว่างพรมแดนจีนและลาวนะครับ ผ่านเมืองยอด อูเหนือ ยอดอูใต้ และอีกหลายเมืองนะครับ ก่อนไหลมาพบกับแม่น้ำโขงในเมืองปากอู มีความยาวประมาณ 448 กิโลเมตรนะครับ เป็นสายน้ำที่สำคัญสายหนึ่งของลุ่มน้ำโขง สายน้ำอูนะครับบันดาลความสุข ความสมบูรณ์ให้กับผู้คนสองฝากฝั่ง มาตั้งแต่บรรพกาลยาวนานปานใด สุดที่ใครจะหยั่งรู้นะครับเป็นแหล่งอาหารแหล่งรายได้เส้นทางสัญจรและแปรเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยว นำรายได้นะครับให้กับผู้คนแถวนี้ เป็นทรัพย์สมบัติที่ได้จากธรรมชาติที่หาซื้อไม่ได้ไม่มีวันหมดสิ้น ถ้ารู้จักใช้รู้จักรักษาให้เป็นธรรมชาติก็คงจะใช้ได้ยาวนาน จากหนองเขียวในช่วงบ่ายๆนะครับเราต้องขับรถกันต่อเพื่อไปให้ถึงซำเหนือก่อนตะวันจะตกดิน ขับรถผ่านถนนที่เป็นเส้นทางเชื่อมแผ่นดิน จากลาวไปสู่เวียดนามนะครับโดยสภาพที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เป็นที่น่าเสียดายนะครับการพัฒนาการเดินทางด้วยทางรถยนต์ในแถบอาเซียน ยังล้าหลังอยู่มากนะครับ การผ่านแดนต่างๆไม่เหมือนกับแถบยุโรปที่เดินทางข้ามกันไปมาได้เหมือนกับเดินทางในจังหวัดต่อจังหวัดของประเทศนั้นนะครับ หากพัฒนาได้คงทำให้การเดินทางเป็นสิ่งที่น่าเดินทางได้ง่ายแม้จะเดินทางเพียงลำพังไม่ต้องเดินทางแบบคาราวานก็ได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คาราวานของเราครับทิ้งช่วงห่างกันเยอะ
เด็กๆที่นี่นะครับ
มากทีเดียวครับทำให้ผมมีเวลาได้บันทึกภาพชมวิถีชีวิตของเด็กๆระหว่างรอรถของพี่ๆที่จะตามหลังมานะครับ
อยู่กับสายน้ำ
ที่บ้านภูเวียงมีท้องทุ่งที่สวยงาม
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน
จนผมต้องหยุดรถ
ภูเวียงครับ ที่นี่มีสายน้ำสวยงาม
หลงรักสายน้ำนาข้าว และความสุขแบบเด็กๆที่นี่ ดูแล้วพวกเขาน่าอิจฉามากเลยนะครับ ได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม มีความสุขกับเพื่อนๆ เด็กๆกับสายน้ำเป็นอะไรที่ต้องตั้งคำถามว่าทำไมเด็กๆทุกคนจึงมีความสุข เมื่อพวกเขาได้เล่นน้ำกันจนเปียกปอน แม้แต่ตัวเราเองนะครับ เมื่อครั้งยังเด็ก ก็ยังจำไม่ลืมว่าเราเองก็เคยมีช่วงเวลาดีๆกับชีวิตแบบนี้มานะครับ แต่พอเราโตขึ้นมาเวลาดีๆแบบนี้หายไปไหน ใครขโมยไปจากเรา และเด็กๆพวกนี้นะครับ พอโตขึ้น เวลาดีๆตรงนี้ก็คงจะหายไปเช่นกัน ต้นตะวันคือร้านอาหารสหายของลุงอู๊ดนะครับ ที่พวกเราจะแวะรับประทานอาหารและทักทายคนคุ้นเคย พร้อมกับต้องจัดใจนะครับ ทิ้งรถมิตซูบิชิปาเจโร่ของพี่เน่งไว้ที่นี่ เพราะรถไม่สามารถไปต่อได้ คุณได้พัก รออะไรวันกลับที่ต้องกลับเมืองไทยด้วยกัน พบกันในตอนต่อไปนะครับ ที่หมู่บ้านภูเวียงสปป.ลาว หมู่บ้านที่มีความสวยงามธรรมชาติ ติดตามได้ครับกับคาราวานรถยนต์ไทยลาวเวียดนามครับ